ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับ วันนี้จะมา สอนวิธีการทำลิฟต์แบบรวดเร็วที่สุดในโลกนะครับนะ เอาละสำหรับคลิปนี้ก็จะมาสอนทำคลิปนะครับ เอาไม่ใช่มาสอนทำลิฟต์ เนื่องจากห่างหายกันไปสักนานแสนนานเลยนะครับ ไม่ใช่สองวันเนี่ยนะครับเอาละ มาดูกันเลยว่าวิธีการทำลิฟต์ทำยังไงครับเอาละมาดูไป เข้าที่เซิร์ฟนะครับอ่าอันดับแรกคุณต้องมีน้ำนะครับ มีน้ำแล้วก็ต้องมีบล็อก แล้วก็ต้องมีป้ายนะครับอ่าสามอย่างนี้ก็สามารถ คุณก็สามารถทำ ลิฟต์ได้อย่างง่ายดายนะครับ อันดับแรกให้วางนี่มีบล็อก บล็อกแบบไหนก็ได้ครับบล็อกที่คุณต้องการเลยนะครับนะวางงี้ ให้เป็นเนี่ยอย่างเงี้ยครับ อย่างนี้นะครับวางขึ้นมาประมาณกี่บล็อกก็ได้ครับตามใจคุณนะครับ นะอ่า วางขึ้นมาจาก เท่านี้แล้วกันนะครับแล้วก็ต่อขึ้นมาเรื่อย ครับอ่าต่อขึ้นมา อ่า แล้วก็เป็นบ้านข้างบนของคุณ อ่ะวางงี้ นะครับวางงี้นะ วางแบบตกแต่งแล้วแต่คุณเลยนะครับอ่าผมจะวางแบบนี้แล้วกันลักษณะแบบนี้นะ ครับนะครับนะครับอ่าวางเท่มากเลย เท่มากเท่มาก อ่าเป็นไงอ่าเสร็จ แล้วก็มาทุบตรงนี้ครับปั๊บ ปั๊บ อ่าแล้วก็วางป้ายตรงนี้ ก็กด อ่าแล้วคุณจะพิมพ์อะไรเรื่องคุณเลย แล้วก็วางน้ำตรงนี้นะครับ แหลกจังเลยวะอ่า วางน้ำตรงบล็อกข้างบนป้ายครับตรงเนี้ย อ่าแล้วก็วางป้าย ช่องต่อจากบล็อกนะครับเอาต่อจากน้ำเลยนะครับ ตรงนี้ นะ แล้วขึ้นมาแล้วก็วาง อย่างนี้ แล้วขึ้นมาแล้วก็วาง วางน้ำตรงนี้ อ้าวกดผิดตลอดเลยแล้วก็วาง อย่างนี้ ไม่ใช่ วางงี้ วางงี้อ่าวางมาเรื่อยครับจนกว่าจะถึงของคุณนะ อ่าเสร็จอ่ามาดูกัน อ่าเป็นลักษณะนี้ครับ เวลาขึ้นนะครับ ให้กดกระโดดขึ้นไปเลยนะครับ กดกระโดดตรงนี้ เอ้า ไม่เป็นครับ โอ้ ผิดพลาด อ่า กดขึ้นมางี้นะครับ กดขึ้นมาเรื่อย นี่ แค่นี้คุณก็ได้ลิฟต์อย่างที่คุณต้องการครับ อ่า อ่าทุบทำไมครับ อุ้ยแหลกแหลก อ่า แค่นี้ก็เสร็จนะครับ อ่า เอามาดูกันใหม่ว่าผม อันดับแรกให้ ผมทุบป้ายทีมเลยนะ เอาตรงนี้ก็ทุบได้นะครับ ไม่เป็นไร ทุบได้นะครับ นะ ทุบได้ ทุบให้หมดเลย นะ ผมก็มาสอนทำกันแค่นี้นะครับ นะ ใครว่าตกแต่งไงก็คอมเมนต์ไว้เลยนะครับ ถูกใจไงก็คอมเมนต์ ผิดใจไงก็ด่าผมได้เลยนะครับ นะ เอาละ กระโดดขึ้นไป เหาะทำไมล่ะ กระโดดขึ้น อ่า โอ้โห ใครๆก็ทำได้ครับ ลองไปทำดูครับ ง่ายนิดเดียวครับ แค่วางตามผมแล้วก็ขึ้นลงขึ้นลงครับ นะ สำหรับคลิปนี้ขอลานะครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับ ทุกท่าน บ๊ายบาย